เอาเลยครับ
พูดเลยใช่ไหมคะ
เอาไหม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชมพูชูวิเชียร เป็นตัวแทนของกลุ่มที่ 6 ออกมานำเสนอเรื่อง ประเภทของระบบสารสนเทศ ประเภทของระบบสารสนเทศมี 5 ประเภท ได้แก่ 1. ระบบการประมวลผลทางธุรกิจ ระบบการประมวลผลเป็นการประมวลผลแบบวันต่อวัน เช่น การรับจ่ายบิล ระบบควบคุมสินค้าคงคลัง ระบบการรับจ่ายสินค้า เป็นต้น ใช้งานในระดับผู้ปฏิบัติการ ระบบนี้เป็นระบบสารสนเทศลำดับแรกที่ได้รับการพัฒนาให้ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ ลักษณะเด่นของ TPS ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อน สิ่งที่องค์กรจะได้รับเมื่อใช้ระบบนี้คือ ลดจำนวนพนักงาน องค์กรมีการบริหารที่สะดวกรวดเร็ว ลูกค้ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น 2. ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ คือระบบที่ผู้เกี่ยวข้องกับผู้บริหารที่ต้องการประมวลของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ให้ประโยชน์มากกว่าการช่วยงานแบบวันต่อวัน ประกอบไปด้วยโปรแกรมต่างๆ ที่จัดขึ้นเพื่อเป็นพิเศษเพื่อขยายขอบเขตความสามารถของธุรกิจ ลักษณะเด่นของ MIS 1. จะสนับสนุนการทำงานของระบบประมวลผลข้อมูลและการจัดการข้อมูลรายวัน 2. จะช่วยให้ผู้บริหาร ระดับต้น ระดับกลาง และระดับสูง เรียกใช้ข้อมูลที่เป็นโครงสร้างได้ตามเวลาที่ต้องการ 3. มีความยืดหยุ่นและสามารถ